เพื่อตามหาดราก้อนบอลลูกที่หก โงกุลและบูมา จึงออกเดินทางไปยังทิศตะวันตกเฉียงใต้นอกจากนี้อูหลอนยังถูกพาตัวไปด้วยอย่างไม่เต็มใจ
เหลือดราก้อนบอลอีกแค่สองลูกเท่านั้น เราหาได้เร็วกว่าที่คิดอีกนะ
แต่ว่าทำไมต้องพาเจ้าอูรอนมาด้วยอะเนี่ย
ฉันเองก็อยากรู้เหมือนกันนะฮะ
ก็เพราะเวทมนต์แปลงร่างร้ายกาจไม่เบานะสิ ฉันเลยคิดว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์น่ะ
แช่หมูไม่เอา หมูไม่ชอบการเดินทาง
ร้อนจังเลยนะ คืนนี้ใส่ชุดชั้นในนอนดีกว่า
เอ๊ะ เอาเถอะนานๆทีเดินทางสักครั้งก็ดีเหมือนกัน ไปไปตบตบ ทำอะไรเจ้าบ้าน่าขยะแขยงชะมัดเลย
นายเป็นผู้ชายสินะ
เฮ้ยก็แง่ละดูก็รู้แล้วนี่นะมันตบอยู่ได้
ฮะ
จะบอกให้ฉันชอบผู้หญิงที่สุดแต่เกลียดผู้ชายที่สุดอย่ามาแตะต้องตัวฉันอีกนะถอยไป
อ๋ออ๋อ